น้องเนี่ยผู้ตายเนี่ยหายตัวตั้งแต่วันที่สิบสามสิงหา
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
นะครับสิบสามสิงหาหายตัวไป
ครับ อ่าอ่า
ครอบครัวก็ตามหาไปดูกล้องวงจรปิดก็ดูไม่เจอนะครับก็เลยมีการโพสต์
อืม
เฟซบุ๊ก ว่าช่วยตามหาหน่อยน้องหายไปนะครับ
ครับ
จากนั้นวันที่สิบสี่ช่วงค่ำ
อืม
ก็มีสายปริศนาเนี่ยโทรเข้ามาหาคุณแม่ของน้อง
ค่ะ
แล้วก็พูดทำนองบอกลาบอกว่าแม่ผมรักแม่นะ
อืม
แม่ก็ตกใจ ว่าเอ้ยทำไมเป็นใครทำไมโทรมาแบบนี้
ค่ะ
พอโทรกลับไปอีกทีหนึ่งก็ติดต่อไม่ได้แล้วสายปิดไปเลย
อืม
อืม
อ่าปิดเครื่องไปก็พยายามโทรก็ติดต่อไม่ได้ จากนั้น
อืม
วันรุ่งขึ้นคือวันที่สิบห้าเนี่ย
ค่ะ
ก็หนึ่งมีการไปพบศพลูกชายเขาถูกแขวนคอครอบครัวเนี่ยยังมีประเด็นที่ติดใจสงสัยเยอะ
อืม ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สายปริศนาที่โทรเข้ามาบอกลาคุณแม่เขาก่อนจะพบศพลูกชายก็ดีนะครับแล้วก็
อือฮึ
เป็นคลิปเสียงนะครับที่ เป็นรุ่นพี่โรงเรียนช่างกลแห่งหนึ่งเนี่ยที่อ้างว่าเป็นรุ่นพี่ของคนที่โทรเข้ามาเนี่ย
อืม
พูดคุยกันกับในกลุ่มน้องๆนะครับแล้วคลิปเสียงเนี่ยมันก็หลุดมาถึงครอบครัว
มันรุมกระทืบไอซีจนไอซีแม่งสลบแล้วมันก็มัดแขนมัดขาแล้วก็กระทืบต่อมั้ง แล้วทีนี้มันคิดว่าไอซีตายแล้วมันก็เลยแก้เชือกออกแล้วก็ เอา โทรศัพท์ไอซีโทรไปหาแม่ และและพวกมันก็พูดว่าซีรักแม่นะแต่แม่บอกว่าคนที่โทรมาไม่ใช่เสียงไอซี โทรมาตอนสี่ทุ่ม แล้วหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลยก็น่าจะเป็น ตอนที่ซี เสียพอดีอะน้อง แต่ตอนที่มันเอากำลังจะเอาไอซีไปแขวนคอใช่ไหมไอซีมันตื่นขึ้นมาพอดีแบบ ตื่นมามันก็โดนแขวนคอแล้วแบบมันหายใจไม่ทันทำอะไรไม่ได้อะ
ที่เอะใจมากกว่านั้นก็คือ เชือกน้องที่คอปมน้องอยู่ตรงนี้ คือมันเหมือนคล้ายๆแบบคนโดนดึงขึ้นอย่างนั้นอะ
เอ็งเข้าใจคำว่าคนมันทำอะไรไม่ถูกปะ มันพยายามกัดฟันแล้วแบบฟันแม่งแตกหมดอะ เออแม่งกัดแบบดิ้นรนแบบไม่อยากให้ตัวเองตายอะ
ทีนี้พอแจ้งมาที่ผมเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ประสานกับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี ดรธนกิจจิตอารีรัตน์ก่อนนะครับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยท่านธนกิจก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเผาศพ
อืม อืมอืม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาเอาร่างน้องเนี่ยมาตรวจซ้ำอีกสักทีนึงนะไอ้จุดที่มันเกิดเหตุเนี่ยมันมันดูมันไม่น่ากันดารนะเพราะมันมีศูนย์ราชการเยอะมาก
อืม อ๋อ
อืมอืม
แต่เชื่อไหมครับว่าตรงนั้นเนี่ยกล้องวงจรปิดไม่มีเลย
อืม
อ๋อฮะ
เพราะทั้งที่มันเป็นศูนย์ราชการเป็นทั้งศาลเป็นทั้งอัยการเป็นทั้งหน่วยราชการเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
ค่ะ
แต่ไม่มีกล้องวงจรปิดที่ถนนเลยผมว่ามันเป็นจุดบอดที่อันตรายมากวันนี้เรายังไม่ได้บอกว่าเขาผูกคอตายเองหรือถูกฆาตกรรม
อืม
อือฮึ
นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องทำความจริงทุกอย่างที่ครอบครัวสงสัยเนี่ยให้ปรากฏออกมาให้ได้